เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม LEK RB นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดสอบ การแข่งขันความเร็วครั้งที่ ห้า แล้วนะครับผม อ่าผมก็จะทำโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ ว่านะฮะ Jetray กับ Upgrate เนี่ย ใครจะเร็วกว่ากันนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าสองตัวนี้นะครับเอเลี่ยนตัวไหนเนี่ยเร็วกว่ากัน ก็ให้นะครับนักกีฬาทั้งสองฝ่ายเอ้ยนักกีฬาเลยเหรอเออเอเลี่ยนทั้งสองฝ่ายนะครับผม เข้าประจำที่จุดสตาร์ทนะครับ และเราจะเริ่มวิ่งกันใน สาม สอง หนึ่ง เอาละครับผมตอนนี้ Jetray ก็ได้เริ่มบินแล้วนะครับผมถึงสมูทตี้แล้วครับถึงสี่แยกแล้วนะครับผมสี่แยกแล้วนะครับผม
อ๋อนะครับผมอัปเกรดนะครับผมความเร็วนะครับถึงสมูทตี้แล้วนะครับผมถึงสี่แยกแล้วนะครับผมแป๊บนึงก็จะถึงถึงป้ายแล้วครับผมผมถึงพอถึงสี่แยกแล้วถึงป้ายแล้วครับผมถึงป้ายแล้วถึงถึงรางรถไฟแล้วครับผมจะถึงถึงสะพานแล้วจะถึงสะพานแล้วอีกนิดเดียวจะเลยสะพานแล้วครับ
อ่าพอถึงสี่แยกแล้วนะครับผมถึงรางรถไฟแล้วครับผม ถึงสะพานแล้วนะครับผมถึงสะพานแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับผมจะถึงเส้นชัยแล้วเฮ้อ
ถึงสะพานเรียบร้อยนะครับผมจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับอีกนิดนึงกินตอนสะพานเฮ้ย
แล้วถึงเส้นชัยแปะเป็นอะไร เฮ้ย แปะเป็นในนี่เลยที่แตะที่แปะตู้เย็นนะครับโอ้โห
ไม่รู้จะพูดอะไร นะครับผมมันเร็วเกินไปนะฮะ
เอาเพื่อนเพื่อนบักบักอ่าตอนนี้นะครับผมก็
นะครับผมเจ็ตเรย์นี่ครับผมความเร็วเรียบร้อย
ถึงเส้นชัยแล้วของเจ็ตเรย์ก็ถึงเส้นชัยแล้วเรียบร้อย
ใครชนะก็ไปดูกันในคลิปเลยนะจ๊ะ
นะครับ